สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AECTV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียงดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AECTV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง กมธ.การพาณิชย์รับเรื่องร้องเรียนการให้บริการหลังการขายของเนต้า ออโต้ ไทยแลนด์พร้อมประสานความร่วมมือจากทุกฝ่ายหาทางออกร่วมกันณห้องแถลงข่าวสื่อมวลชนชั้นหนึ่งอาคารรัฐสภาฝั่งสสคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมวุฒิสภาประกอบด้วยนายเอกชัยเรืองรัตน์รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่หนึ่งและนายชวพลวัฒนพรมงคลโฆษกคณะกรรมาธิการรับหนังสือจากนายสิริกรศรีจำลองและตัวแทนผู้ใช้บริการรถยนต์เนต้าเรื่องปัญหาการให้บริการหลังการขายของบริษัทเนต้า ออโต้ ไทยแลนด์อาทิการนำรถเข้าซ่อมที่ศูนย์บริการต้องรออะไหล่เป็นเวลานานทำให้ไม่สามารถใช้รถได้เป็นเวลาหลายเดือนนอกจากนี้ผู้ใช้รถบางคนทั้งส่วนที่จ่ายเงินสดหรือผ่อนไฟแนนซ์ยังไม่ได้รับการเปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็นป้ายขาวทำให้ถูกตำรวจเรียกค่าปรับตลอดจนการโฆษณาเกี่ยวกับการรับประกันต่างๆไม่เป็นตามที่โฆษณาไว้จึงขอให้บริษัทเนต้าออกมาให้ข้อเท็จจริงเพื่อสร้างความมั่นใจแก่ผู้ใช้รถนายเอกชัยเรืองรัตน์กล่าวว่าคณะกรรมาธิการเห็นความสำคัญของปัญหาดังกล่าวโดยจะประสานทั้งส่วนราชการและภาคเอกชนอาทิทำหนังสือไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อขอความอนุเคราะห์งดเว้นค่าปรับกรณีที่ยังไม่มีการเปลี่ยนป้ายทะเบียนจากป้ายแดงขณะเดียวกันจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและบริษัทเนต้า ออโต้ ไทยแลนด์เข้าร่วมประชุมให้ข้อมูลเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันทั้งนี้หากได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะสามารถแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้ด้วยดี
ระหว่างนั้นก็ยังมีการเดิน เดินหน้าของการต้องจ่ายรถจ่ายไฟแนนซ์อยู่ทุกเดือนทุกเดือนครับ มันเป็นการผ่อนกุญแจเปล่า อันนี้ก็เลยมีปัญหากันเป็นอย่างมากเลยครับผม
ขอความ อนุเคราะห์นะครับ ชี้แจงเหตุผลนะครับว่ารถประเภทใดบ้างอย่างไรบ้างมีข้อจำกัดอย่างไรนะครับ แล้วก็จะ เรียกหน่วยงานแล้วก็บริษัทเนต้านะครับเข้ามาคุย แล้วก็บริษัทไฟแนนซ์ใช่ไหมครับที่ยังไม่สามารถเปลี่ยนป้ายได้ว่าเราจะมาหารือร่วมกันว่าทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างไรดีเนี่ย ก็อาจจะเรียกร้องไปถึงบริษัทเนต้านะครับเดี๋ยวเราทำหนังสือไปเรียนเชิญก็กรุณาเข้ามานะครับเพราะว่าเราหาทางออกร่วมกันนะครับเราคงพยายามแก้ปัญหามากกว่าทะเลาะนะครับเราจะไม่ทะเลาะกันนะครับยกเว้นท่านไม่เข้ามานะครับถ้าท่านไม่เข้ามาเนี่ย ไม่เข้ามาชี้แจงหรือกรรมการที่ ที่เหลืออยู่เนี่ยผมไม่มั่นใจเข้าข่ายกรอบกฎหมายที่เรียกว่านอมินีหรือไม่นะครับอันนี้สงสัยถ้าเข้ากรอบนอมินีเนี่ยเราก็จะมีมาตรการอื่นนะครับอันนี้ก็เอาเป็นว่าเบื้องต้นเนี่ยเราต้องการแก้ปัญหาประชาชนนะครับส่วนปัญหาเศรษฐกิจของท่านเนี่ยก็เป็นเรื่องของท่านเราก็เข้าใจนะครับในภาคนะครับก็ช่วยเหลือให้มันผ่านไปได้ นะครับก็ ก็สรุปตรงนี้ว่าเดี๋ยวอย่างไรเนี่ยเราจะทำทั้งสองภาคนะครับ ในภาคราชการนะครับแล้วก็ในภาคเอกชนเราก็จะหาดูด้วยว่า จะขอร้องให้บริษัท
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AECTV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน